แล้วอันนี้มาดู ไส้พันตะไคร้นะครับ ชมกันเลย นี่ครับ ตะไคร้ กับ ย่าง ตะไคร้พันไส้นะครับนี่ตะไคร้ของเรา ครับ ครับกำลังพลิก หมุนอยู่ครับ นี่เห็นไหมเนี่ย พันอย่างนี้เลยเห็นไหม ไส้อ่อนครับ ไส้อ่อนพันตะไคร้ ดูเลยวิธีการ ครับ พันตะไคร้ ของแซ่บครับ วันนี้ จัดอีกเมนู ครับ พันตะไคร้ครับ เดี๋ยวค่อยพลิกนะครับ ไฟกำลัง นี่ ครับ <coughs> เมนูนี้ทำกินง่ายๆครับ กินไม่ยาก นี่ครับตะไคร้ นะครับพันนี้นะครับพันนี้ ครับ ก็หมักใส่เครื่อง พริกไทย รสดี จับซอส ต่างๆของเรา ใส่เข้าไปนะครับ แล้วแต่ตามใจชอบนะครับ ดูว่าจะ อร่อยแค่ไหน ตะไคร้ ครับ จะรอสักครู่ เดี๋ยวก็เหลืองแล้ว วันนี้ก็จะมีเมนูอาหารปลาทู ทำน้ำพริกนะครับ ก็มี พริกมะเขือนะครับนี่มะเขือต้มแล้ว เนี่ย ใส่ผักตะไคร้นะครับ หอมๆครับ หอมๆเลย ครับ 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 โอ้วัฒพันธ์เนี่ย ครับ ครับ พันตะไคร้ หอมๆเลยหอมๆเลยเนี่ย หอมไม่หอมเนี่ยกินเตะจมูกแล้ว ครับ นี่ ดูว่าจะ อร่อยแค่ไหนนะครับ <coughs> นี่กำลังเหลืองครับ กำลังเหลือง นี่กำลังเหลืองลงนี่เริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองออกมาแล้วนี่นี่นี่โอ้โห ครับ ไปลองดูนะครับใครที่ยังไม่เคย ไส้อ่อน ครับ พันตะไคร้ ก็จะหอมหอมหอม กลิ่นตะไคร้นะครับ เมนูนี้ทำกินง่ายๆนะครับ ไม่ยากครับไม่ยาก พันตะไคร้เงี้ยเห็นไหม เวลามันโดนไฟสุกมันก็จะ หดตัวเข้า ครับ แต่ว่า นี่กิน ทำกินเลยครับ หอมตะไคร้เลยทีนี้เห็นไหมมันหดตัวลง <laughs> หดตัวลงแล้ว กำลังเริ่มเหลืองครับเนี่ยหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนเองเลย ครับ ตะไคร้ครับอ้าวดีดออกแล้ว ตัวนี้ดีดออกแล้ว ครับ ไปเอาหอมหอมหมดตัวนี้ดีดออกเลย สงสัย อันนี้ ปักไม่แน่นครับเนี่ยดีดแล้วเริ่มเหลืองแล้ว ครับ เดี๋ยวรอสักพักครับ ทำกินกันเลยอร่อยๆ ครับ ตะไคร้ ตามบ้านเราได้ตัดมาแล้วก็ มา พันได้เลยครับ กินกันง่ายๆครับ
พ่อ อยู่บนบ้านเขามาหา
เก็บให้มามันไม่คนกิน เขาเรียกอะไรบักตัด
อะไรไอ้ขาว
เขาเรียกอะไรนะบักตัดบักตัดถึงใจเนาะ
อืม
หมุนเบิ้งบ้านเบิ้งข่าว
นอนนี่ เถอะ แต่เขาให้มานะ
อืม
ขอพันเขาเลยเก็บให้มาก็ลองไม่เคยกินสักทีจะลองดู
เขาเรียกอะไรนะมาตัด
บักตัด
โอ้ตัด <laughs> เหมือนใน
ไม่เขาตัดครึ่งลูกก็กินได้ที่เหลือไม่เน่า
น้ำนี่บ่ อ๋อ
เขาอยากกินแค่ครึ่งลูกเหรอก็ตัดครึ่งลูก
อ๋อ อ๋อ โอ้
ไม่เสีย
เออ
เอาไว้ลูกเดียวลองกินดู
ตัดใช่ไหม ต้มไปละ เออใช่ไหมเนี่ยอร่อยเลยพริกกันนะไทย อะไรไปชุบ พริกกันเลย นะอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ตัดเลย
ไหนดูสิเนี่ยใครรู้ คอมเมนต์หน่อยครับเขาเรียกลูกอะไร เนี่ยเหมือนมะเขือยาวแต่ไม่ใช่ครับ เขาเรียก ตัดอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับลูกยาวเนี่ย ครับลูกอะไร กำลังย่างกันครับ อ้าวเริ่มเหลืองแล้วเริ่มสุกแล้วครับ ครับ เริ่ม เหลืองแล้ว เริ่มสุกแล้วครับตอนเริ่มสุกแล้วตะไคร้เริ่มออกแล้วครับ ครับ ครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ถ่ายให้ดูใหม่ครับขอบคุณครับทุกการติดตามนะครับ นี้อยู่บ้านอยู่เลย ไม่ได้ไปไหนครับ น่าจะกลับวันศุกร์นะครับเข้ากรุงเทพนะครับขอบคุณครับ